สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์ในพระธรรมยากอบบทที่ 1 วันนี้เป็นตอนที่ 5 ซึ่งมีชื่อว่ารางวัลสำหรับความพากเพียร ให้เราอ่านยากอบบทที่ 1 ข้อ 12 คนที่บากบั่นฟันฝ่าความยากลำบากก็เป็นสุข เพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับบรรดาผู้ที่รักพระองค์ เหตุผลที่ยากอบกล่าวถึงการอดทนต่อการทดลองและการล่อลวง และการซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าผ่านการทดลองเหล่านั้น ก็เพื่อที่เราจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต อีกครั้งหนึ่งที่กล่าวถึงมงกุฎแห่งชีวิตในพระคัมภีร์คือ
พระธรรมวิวรณ์บทที่ 2 ข้อ 10
ให้เราอ่านด้วยกัน อย่ากลัวความทุกข์ทรมานที่เจ้ากำลังจะได้รับ ดูเถิด พญามารจะเป็นเหตุให้บางคนในพวกเจ้าถูกจำคุก เพื่อทดสอบใจ และเจ้าทั้งหลายจะประสบกับความยากลำบากถึง10 วัน เจ้าจงรักษาความภักดีไว้ตราบวันตาย และเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า ในทั้งสองข้อนี้เราพบว่าผู้เชื่อทุกคนที่เต็มใจอดทนต่อความยากลำบากเพื่อพระคริสต์ไม่ว่าจะเป็นผ่านการล่อลวงหรือการข่มเหง และยังคงซื่อสัตย์จนถึงที่สุดจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตเป็นรางวัล คำถามจึงเกิดขึ้นว่า มงกุฎแห่งชีวิตคืออะไร มีมงกุฎ5แบบที่กล่าวถึงในพันธสัญญาใหม่ที่พระเจ้าสัญญาไว้กับผู้เชื่อในพระคริสต์ดังต่อไปนี้ การที่ 1 มงกุฎที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 24 ถึง 25 2. มงกุฎแห่งความชื่นชมยินดี 1 เทสะโลนิกาบทที่ 2 ข้อ 19 3. มงกุฎแห่งความชอบธรรม 2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 8 4. มงกุฎแห่งพระสิริ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 4 และ 5. มงกุฎแห่งชีวิต ยากอบบทที่ 1 ข้อ 12 และวิวรณ์บทที่ 2 ข้อ 10 ที่เราเพิ่งได้อ่านไป นี่คือมงกุฎที่พระเจ้าสัญญาไว้กับเราเป็นรางวัล มันเป็นมงกุฎเชิงสัญลักษณ์หรือเป็นมงกุฎจริงๆกันแน่ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่าอย่างน้อยบางส่วนก็น่าจะเป็นมงกุฎจริงๆ มงกุฎเป็นเครื่องประดับที่สวมใส่โดยราชวงศ์ กษัตริย์ ราชินี เจ้าชายและเจ้าหญิงต่างก็มีมงกุฎ เป็นสัญลักษณ์ของความงามและอำนาจ ขนาดและประเภทของมงกุฎขึ้นอยู่กับตำแหน่งและอิทธิพลของบุคคลนั้น ผู้คนไม่ได้สวมมงกุฎเพียงแค่เดินไปมา ดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานมงกุฎให้เรา ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎแบบใด เราก็สามารถสันนิษฐานได้ว่ามงกุฎนั้นมาพร้อมกับความงดงามหรือพระสิริ และสิทธิอำนาจ มีคำบอกเล่าหลายตอนในพันธสัญญาใหม่ว่าผู้เชื่อที่สัตย์ซื่อจะปกครองและครองราชย์ร่วมกับพระคริสต์เป็นเวลา 1,000 ปี หลังจากการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระองค์ ผมคาดว่าผู้ที่ได้ปกครองและครองราชย์ร่วมกับพระองค์จะสวมมงกุฎ แต่ผมไม่ทราบว่าพวกเขาจะสวมมงกุฎแบบใดเมื่อใด ทำไมการได้รับมงกุฎแห่งชีวิตจึงสำคัญ ผมขอสารภาพอีกครั้งว่าผมไม่รู้ ณ จุดนี้ผมยังไม่ได้รับการเปิดเผยใดๆเกี่ยวกับมงกุฎนี้ อย่างไรก็ตามจากข้อพระคัมภีร์ในยากอบและในวิวรณ์บทที่2ข้อ10 ผมเข้าใจว่าการที่เราได้รับมงกุฎนั้นสำคัญต่อพระเจ้า พระองค์ต้องการให้เรามีสิ่งนั้น อีกอย่างหนึ่งผมเข้าใจจากฮีบรูบทที่11ข้อ6ว่าพระเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการรับรางวัลมาก พระองค์ทรงชอบให้รางวัลเราเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือดำเนินชีวิตตามแบบอย่างใด ฮีบรูบทที่11ข้อ6ได้บอกไว้ว่าและเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้พระเจ้าพอใจหากไม่มีความเชื่อ เพราะทุกคนที่เข้าหาพระเจ้าจะต้องเชื่อว่าพระองค์เป็นจริง และเป็นผู้ให้รางวัลแก่คนที่แสวงหาพระองค์ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว พระเจ้าจึงเป็นพระเจ้าผู้ประทาน พระองค์ชอบที่จะประทานบางสิ่งแก่ผู้คน โดยที่พวกเขาไม่ต้องร้องขอ พระองค์ยังชอบให้สิ่งที่คนอื่นขอ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สมควรได้รับก็ตาม และพระองค์ยังชอบที่จะตอบแทนลูกๆของพระองค์ที่ทำสิ่งต่างๆและดำเนินชีวิตในแบบที่พระองค์พอพระทัยอีกด้วย ดังนั้นสิ่งสำคัญสำหรับพระเจ้าคือเราจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตนี้ ด้วยเหตุนี้ยากอบจึงกล่าวว่าเราต้องอดทนต่อการทดลองและผ่านการทดสอบ จากนั้นยากอบก็อธิบายความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสิ่งล่อใจที่คริสเตียนบางคนประสบอยู่ ลองอ่านเรื่องนี้กัน ยากอบบทที่1 ข้อ 13 ถึง 17 เวลาผู้ใด ถูกยั่วยุ ก็อย่าพูดว่าพระเจ้ากำลังยั่วยุข้าพเจ้า เพราะความชั่วจะ ยั่วยุพระเจ้าไม่ได้ และพระเจ้าไม่ยั่วยุผู้ใดเช่นกัน ทว่า แต่ละคนถูกยั่วยุได้ในเวลาที่เขาติดกับดักแรงกิเลสของตัวเอง เมื่อกิเลสเกิดขึ้นแล้วบาปก็เกิดตามไปด้วย เมื่อบาปเติบโตใหญ่เต็มที่แล้วก็นำไปสู่ความตาย พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าเอ๋ย อย่าให้ผู้ใดหลอกลวงท่านเลย สิ่งดีและเพียบพร้อมทุกประการมาจากเบื้องบน ลงมาจากพระบิดาผู้สร้างความสว่างทั้งหลายในท้องฟ้า พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเงาที่เคลื่อนไปได้ ในตอนนี้ยากอบหันความสนใจไปที่เรื่องการล่อลวง เขาไม่ได้พูดถึงการทดลองหรือความยากลำบาก แต่กำลังพูดถึงการล่อลวงให้ทำบาป แม้ว่าพระเจ้าจะนำเราเข้าสู่ความยากลำบากและการทดลองได้ แต่พระองค์ไม่ได้นำเราเข้าสู่การล่อลวง นั่นหมายความว่าพระเจ้าไม่มีเจตนาที่จะเห็นคุณเผชิญกับการล่อลวงให้ทำบาป หรือเห็นคุณตกเป็นเหยื่อของบาป ในคำอธิษฐานของพระเยซูพระองค์ทรงสอนเราว่าอย่าขอพระเจ้าให้นำเราเข้าสู่การล่อลวง แต่ขอให้เราพ้นจากสิ่งชั่วร้าย ในทำนองเดียวกันยากอบกล่าวไว้ตรงนี้ว่า พระเจ้าไม่ได้ล่อลวงใคร และพระองค์ก็ไม่เคยถูกใครล่อลวง กล่าวอีกนัยหนึ่ง พระเจ้าไม่ใช่ต้นตอของการล่อลวงของเรา ดังนั้นหากคุณถูกล่อลวง จงอย่าโทษพระเจ้า ถ้าพระเจ้าไม่ใช่ต้นตอของการล่อลวงแล้ว ใครหรืออะไรล่ะที่เป็น ยากอบบทที่1ข้อ14บอกว่า แต่ละคนถูกล่อลวง เมื่อถูกความปรารถนาของตนเองชักจูงและล่อลวง นั่นหมายความว่าอย่างไร การล่อลวงเกิดขึ้นเพราะเรามีความปรารถนาที่จะทำบาปโดยกำเนิด ความปรารถนานี้มาจากไหน เปาโลบอกว่ามันมาจากเนื้อหนังของเราหรือธรรมชาติทางเนื้อหนังของเรา เมื่อคุณบังเกิดใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าคุณได้รับวิญญาณใหม่ หัวใจใหม่ สิ่งเก่าๆได้ล่วงไป จงดูเถิด ทุกสิ่งกลายเป็นสิ่งใหม่ 2 โครินธ์บทที่5ข้อ17 วิญญาณของเราเป็นของใหม่ อย่างไรก็ตาม เรายังคงมีร่างกายและจิตใจเหมือนเดิม เมื่อเราไม่ได้วางใจในพระคริสต์ พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานร่างกายที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายแก่เรา เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้ง ร่างกายนั้นจะไม่มีบาป ไม่มีความอ่อนแอ ไม่มีความเจ็บปวด และไม่มีความตาย แต่จิตใจของเราตั้งหากที่ต่อสู้อย่างดุเดือด ความคิด ความตั้งใจ อารมณ์ของเราคือสิ่งที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู โรมบทที่ 12 ข้อ 1 กับ 2 เนื้อหนังที่หลงเหลือจากสิ่งทรงสร้างเก่า เมื่อเราวางใจในพระคริสต์และรับบัพติศมาในน้ำยังคงอยู่ในร่างกายและจิตใจของเรา นี่คือสิ่งที่เราในฐานะคริสเตียนที่บังเกิดใหม่ต้องต่อสู้จนกว่าเราจะตาย หรือจนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา แล้วแต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อน เนื้อหนังนี้ธรรมชาติแห่งเนื้อหนังนี้ยังมีชีวิตอยู่ในตัวเรา และมันต้องการที่จะทำบาป นั่นคือเหตุผลที่เรารู้สึกถูกดึงดูด ถูกล่อลวง และถูกชักจูงให้ทำบาป หากเราไม่มีเนื้อหนังหรือธรรมชาติทางกายนี้ เราก็คงไม่อ่อนแอต่อบาปเช่นนี้ นี่คือส่วนหนึ่งของเราที่เราจะต้องตรึงบนไม้กางเขนทุกวัน แล้วซาตานล่ะ มันไม่ใช่ผู้ล่อลวงหรือ มันไม่ได้ล่อลวงพระเยซูหรือ ใช่แล้วมันคือผู้ล่อลวง ใช่แล้วมันล่อลวงพระเยซูด้วย แต่ถ้าเราไม่มีเนื้อหนัง นิสัยแบบเนื้อหนังนี้ การล่อลวงของซาตานก็คงจะมีผลกับเราน้อยมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ยากอบไม่ได้กล่าวถึงมันเลย สิ่งที่เราพูดมาจนถึงตอนนี้อาจจะฟังดูแล้วหดหู่ใจ แต่พระคัมภีร์ใหม่ทุกเล่มแสดงให้เราเห็นว่าเราสามารถเอาชนะการล่อลวงทั้งหมดนี้ได้ เพราะสิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำเพื่อเราบนไม้กางเขน ในซีรีส์มนุษย์ 2.0 ของผม ผมได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียด โปรดสละเวลาดูนะครับ เพียงพอที่จะกล่าวได้ว่า พระเจ้าทรงตรัสกับเราผ่านทางยากอบว่าพระองค์ปรารถนาที่จะประทานมงกุฎแห่งชีวิตแก่เรา แต่เราต้องเอาชนะการล่อลวงการทดลองและการทดสอบต่างๆ และยังคงซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าเมื่อเผชิญกับการล่อลวง เราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้กำลังล่อลวงเรา แต่ความปรารถนาอันบาปของเราเองต่างหากที่เป็นต้นเหตุ ดังนั้นความปรารถนาเหล่านั้นจึงควรเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไข กล่าวอีกนัยหนึ่ง สิ่งที่ยากอบบอกเราคือหากเราต้องการเอาชนะการล่อลวง เราต้องเปลี่ยนความปรารถนาของเรา เราต้องให้เนื้อหนังอดอยาก และกล่าวคำว่าใช่ต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวเรา ให้ผมอธิบายให้ฟัง คุณคงเคยได้ยินคนพูดว่าอย่าปล่อยให้พวกเขามากดปุ่มของคุณ พวกเขาหมายความว่าอย่างไร เมื่อเราตกหลุมพรางอะไรสักอย่าง เช่นเราโมโห มักจะเป็นเพราะสิ่งที่ใครบางคนทำหรือพูดออกมา จนทำให้เกิดความโกรธ บางครั้งคนใกล้ชิดเราที่รู้จักเราดีจะรู้ถึงปุ่มเหล่านั้น สิ่งที่เป็นตัวสะกิด พวกเขาสามารถบงการเราทำให้เราเสียสติได้ด้วยการพูดหรือทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เราโมโห ดังนั้นเมื่อคนที่หวังดีกับเราพูดว่าอย่าปล่อยให้พวกเขามากดปุ่มเรา พวกเขากำลังบอกให้เราหลีกเลี่ยงการทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราโมโห ซึ่งพูดง่ายกว่าทำ เรามักจะไม่รอให้ใครมากดปุ่มเรา ในทางกลับกันศิษยาภิบาลของผมมักจะพูดว่าทำไมคุณไม่เอาปุ่มพวกนั้นออกล่ะ ถ้าคุณไม่มีปุ่มเหล่านั้นก็ไม่มีใครสามารถกดมันได้ นั่นเป็นคำแนะนำที่ดี จงเปลี่ยนแปลงความปรารถนาของคุณ กำจัดปุ่มเหล่านั้นออกไป คุณอาจจะพูดว่าเดี๋ยวก่อน คุณหมายความว่าฉันเปลี่ยนความปรารถนาได้งั้นหรือ ใช่แล้วคุณสามารถเปลี่ยนความปรารถนาของคุณได้ แต่จะทำอย่างไรล่ะ ตลอดชีวิตของเราเราได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบ เราทำเช่นนั้นด้วยเหตุผลหลายประการ บางทีเราอาจเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราจึงไม่สนใจสิ่งเหล่านั้น หรือการไล่ตามความปรารถนาเหล่านั้น ได้ทำร้ายจิตใจคนที่เรารักอย่างสุดซึ้ง จนเราตัดสินใจละทิ้งความปรารถนานั้น หรือบางทีเราอาจได้รับสิ่งตอบแทนอันล้ำค่าจนคิดว่าการไล่ตามสิ่งตอบแทนนั้น ดีกว่าการไล่ตามความปรารถนาของเรา ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม เราคิดว่ารางวัลจากการเปลี่ยนแปลงความปรารถนาของเรานั้น ดีกว่าการไล่ตามความปรารถนาเดิมมาก ดังนั้นเราจึงเปลี่ยนแปลงมัน ใช่ เราปล่อยให้ตัวเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นน่าปรารถนามากกว่าความเจ็บปวดจากการดำเนินชีวิตตามเส้นทางเดิม เรารวบรวมพลังใจและความกล้าหาญมากพอที่จะนำการเปลี่ยนแปลงนั้นไปปฏิบัติ แต่ผมไม่ได้ขอให้คุณใช้พลังใจของคุณเพื่อเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น คุณก็อาจหันกลับไปหานิสัยทำลายล้างเหล่านั้นอีก ซึ่งเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง สิ่งที่ผมขอให้คุณทำคือการดึงแรงบันดาลใจและพลังจากพระวจนะของพระเจ้า และจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เห็นไหมครับ ในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์การทำสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปนั้นง่ายกว่าที่คุณคิด เปาโลพูดถึงกระบวนการนี้เหมือนกับการถอดเสื้อสกปรกแล้วใส่เสื้อผ้าสะอาด ผมพูดถึงเรื่องนี้ไปเยอะแล้วในซีรีส์มนุษย์ 2.0 ของผม ดังนั้นลองไปดูกันนะครับ ในตอนต่อไปผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าเราจะใช้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงความปรารถนาของเราได้อย่างไร พบกันใหม่ในตอนหน้าขอพระเจ้าอวยพรครับ